เริ่มแล้วนะฮะ สวัสดี FC ชาวเน็ต แล้วก็ FC แฟนคลับของ I am Review แล้วก็ FC ของ MG ลพบุรีนะครับ ตอนนี้เป็นการไลฟ์สดนะฮะ ผ่านช่องทาง YouTube ของ I am Review นะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่ บูธ MG ลพบุรีนะฮะ แนะนำตัวหน่อยผมโจ้เทวินนะครับ แล้วตอนนี้อยู่ที่ Big C ครับ กับบูธ MG ลพบุรี ซึ่งในวันนี้นะฮะ ที่ MG ลพบุรีนำรถมาโชว์ กันให้อย่างใกล้ชิด ใกล้มากยิ่งขึ้นเลยนะฮะที่ Big C 1 ลพบุรีนะฮะกิจกรรมก็จะมีวันนี้ถึงวันที่ 7 สิงหานะครับนะ ตอนนี้เสียงกับภาพโอเคเนาะนี่น้องๆส่งสัญญาณแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะอยู่หลังกล้องนะฮะแล้วก็เดี๋ยว จะเชิญคุณผู้ฟังแล้วก็มี ทีมฝ่ายขายนะฮะจะมีน้องพลอยแล้วก็น้องจิ๊กนะฮะซึ่ง standby รออยู่นะฮะอันนี้เป็นป้ายของ MC ผมตั้งกล้องแช่ไว้เห็นสะดุดตาดีสวยดีนะฮะ วันนี้เอา MG 4ฮะสีขาวมาโชว์กัน แล้วก็ เดี๋ยว ไปทำความรู้จักกับ น้องๆ MG ลพบุรีกันนะครับพร้อมนะฮะ พร้อมนะครับ <laughs> หนึ่งสองสาม แวบนี่ เอาไม้ไป ตา
ค่ะเซลพลอยค่ะ
สวัสดีค่ะเซลกิ๊กนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยเซลกิ๊ก
ค่ะก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กับกิจกรรมของบูธบิ๊กซีนะคะจะมีกิจกรรมวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นี้ค่ะ
ครับ
ก็วันนี้เรานำรถ MG4 นะคะซึ่งเป็นรถไฟฟ้า 100%ค่ะมาให้
อ๋อนี่เลยสีขาว
ลูกค้าได้ดูกัน
ถ้า ตัว MG4 เป็นรถไฟฟ้า 100%
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช้น้ำมันเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นหลังคาสีดำด้วยเหรออ๋อเฟี้ยวเลยเนาะ
ใช่ตัวนี้วิ่งได้สูงสุด ได้ระยะทาง 423 กิโลค่ะต่อการชาร์จ 1 ครั้งเลยใช่
ตัวนี้มีทั้งหมด 4 รุ่นย่อยนะคะ รุ่น D ค่ะ ราคาเริ่มต้น 79,900 ค่ะ รุ่น X ราคา 89,900 ค่ะ รุ่น V ค่ะ ระยะทางที่วิ่งได้ 540 กิโลนะคะ ราคา 888,900 ค่ะ
ใช่
แล้วก็รุ่น X Power ค่ะ เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ
ใช่
ราคา 1,119,900 บาทค่ะ
อืม
ตัวอันนี้เป็นตัว MG4
ใช่
อันนี้
อันนี้
ค่ะ
จะเป็นรุ่น X ค่ะ
เป็นรุ่น X นะฮะรุ่น
ใช่ค่ะ
ใช่
X นะฮะ
ราคา 89,900 ค่ะ
อ๋อราคาเริ่มต้นที่ 89,900 นะฮะ
ได้เบาะข้างในสี two-tone ค่ะ
อ๋อ
ได้สปอยเลอร์
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้องพลอยกับน้องกิ๊กจะพาไปดู
คน
คร่าวๆทั้งด้านนอกด้านในเนาะ
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
มา
สำหรับในส่วนของ
ออกไม่ได้
โปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ
ครับ
ก็จะมีในส่วนของตัวดอกเบี้ย0%ด้วย
ว้าว
ใช่
น้องพลอยนั่นลูกค้าก่อนก็ได้ ตอนนี้ก็ค่อนข้างคึกคักนะสำหรับ MG4 นะฮะน้องพลอยไปรับ ลูกค้าแล้วก็มี
สอบถามได้นะคะ
เชิญนะครับเชิญครับ
เปิดชมก่อนได้นะคะ
ดูได้ครับดูได้ครับ
ค่ะเป็นรถไฟฟ้า 100%ค่ะลูกค้าใช่ค่ะวิ่งได้ 423 กิโลต่อการชาร์จ
นี่คือ MG4 นะฮะ
ตัวนี้ของเรารับการแบตตลอดอายุการใช้งานนะคะ ได้ค่ะเริ่มต้นอยู่ที่ 79,900 ค่ะ
ก็มีลูกค้าเข้ามาตลอดนะฮะสอบถามข้อมูลแล้วก็มาชมและสัมผัส
แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว X ค่ะลูกค้าอยู่ที่ 89,900ค่ะ
กับเจ้า MG4 นะฮะ ที่ MG ลพบุรีนะฮะ
เปิดชมได้นะคะดูได้
มีทั้งรถน้ำมันแล้วก็รถ
ของเราจะแถมชุด
ไฟฟ้า 100% นะฮะ
ชาร์จฟรีนะคะลูกค้า
โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับรถไฟฟ้า
เปิดให้ดูด้านหลัง
จองรถไฟฟ้าทุกรุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็น MG4 MG ตัวของ MG
ได้ค่ะเดี๋ยว
ถ้าเป็นรถไฟฟ้าฮะเป็นรถไฟฟ้าจะรับบัตรไฟฟ้า 10,000 บาท หนูคุยกับลูกค้าเหรอ อันนี้มากับ เดี๋ยวพอดี น้องเซลล์ติดคุยกับลูกค้าพอดีเดี๋ยวยังไงผมบอกรายละเอียดคร่าวๆกับโปรโมชั่นนะฮะ นี่คือ MG 4 รุ่น X นะฮะราคา 800,000 กว่าบาท ด้านหน้าสวยดีไฟสวยดีนะถ้าเปิดนะฮะเมื่อกี้ผม น้องเขาเปิดไฟลองดูนี่ไฟด้านหน้า กล้องมองรอบคันนะฮะ ถ้าออกรถ วันนี้นะฮะที่ MG ลพบุรีนะครับวันนี้ถึงที่บูธนะฮะ จองแล้วรับรถแล้วก็รับแก้วเก็บอุณหภูมิ ไปเลย1ใบนะฮะแก้วเก็บอุณหภูมิของ MG นะครับ อย่างที่ผมบอกคือถ้าเป็นรถไฟฟ้ารับการ์ดชาร์จไฟฟ้า 10,000 บาทครับแล้วก็ถ้าเป็นรถน้ำมัน ก็รับบัตรน้ำมันมูลค่า 10,000 บาทไปเลยนะฮะ ถ้ามาจองในงานนะฮะก็จะมี เข้ามาที่ บูธนะฮะจะมีของที่ระลึกด้วยนะครับนี่ครับ มาดูด้านหน้าของรถแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะแพนให้ดู ตัวล้อนะฮะ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตฝากไปดูเลย อ่า อันนี้ค่ะของเราจะมีโปรโมชั่น
ไฟหน้านะฮะ
ดอกเบี้ย 0%ค่ะดาวน์ 25% แล้วก็
นี่น้องเซลล์ติดงาน น้องพลอยวะเอาเลยไหม เดี๋ยวพอดีน้องพลอยว่างแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวน้องพลอยพาไปดูส่วนด้านหลัง
ค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน
ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังของ MG4
อันนี้ดูภายในก่อนก็ได้ค่ะ รุ่นนี้ที่โชว์อยู่จะเป็นรุ่น X นะคะ ถ้าเป็นรุ่น X จะได้เบาะสี two-tone นะคะ จะได้สีเทาดำค่ะ ถ้าเป็นรุ่น D ภายในจะเป็นสีดำนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction เหมือนกันค่ะ หน้าจอขนาดเท่ากันเลย
อ๋อ นี่ตึ๊ด แล้วก็นี่ตึ๊ด เกียร์น่ารักมากฮะนี่ด้านในฮะ นี่มาดูส่วนด้านหลังนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวอันนี้มาดูห้องเก็บสัมภาระท้ายนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จฉุกเฉินนะคะ
ด้านหลัง
เราแถมให้นะคะ แล้วก็จะได้ชุดพรมของ MG4 แท้นะคะ นี่เลย
อันนี้ charger เนาะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นที่ชาร์จฉุกเฉินค่ะส่วนตัวนี้จะเป็น
ชาร์จฉุกเฉิน
home charge ค่ะ ที่เราติดตั้งให้ลูกค้าที่บ้าน
home charge ค่าติดตั้ง home charge นี่ฟรีไปด้วย
ตัวนี้ ฟรีค่ะ ตัวนี้ค่ะตัวนี้มูลค่า
อ๋อ
65,000 บาทนะคะ เราติดตั้งให้ฟรีเลย
โอ้ ตัว home charge เนี่ย ติดที่บ้านเนี่ยอะไรนะต้องขออนุญาตการไฟฟ้าไหม
ลูกค้าต้องไปดำเนินการกับทางไฟฟ้าใช่ค่ะ
ดำเนิน ขอเรื่องทางการไฟฟ้าก่อนเสร็จปุ๊บพอเสร็จปุ๊บก็แจ้งทางศูนย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วทางหนูก็จะมีช่างไปติดตั้งให้
อ๋อโอเค นี่คือด้านหลังนะฮะ หมดแล้ว นี่ผมชอบไฟทางด้านหลังไฟสวยดี อันนี้ด้านหลังเป็นโลโก้ MG นะฮะ แล้วก็นี่โลโก้ MG4
ค่ะ และในโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะ
ครับ
โปรโมชั่นสำหรับที่บูธนะคะ ก็จะเป็นถ้าลูกค้าดาวน์ 25% นะคะ ผ่อน 48 งวดนะคะ ถ้าเป็นรุ่น D รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะคะ 0.49% ถ้าเป็นรุ่น X รุ่น V นะคะ ก็ดาวน์ 25% ผ่อน 48 งวด รับดอกเบี้ยพิเศษ 0% ไปเลยค่ะ
โอเคเราจะอยู่กันถึงวันไหนครับน้องพลอย
ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 นะคะ ถึงวันที่ 7 นี้ค่ะ
โอเคและหลังจากนั้นก็ไปชมและทดลองขับได้ที่โชว์รูม MG
ใช่ค่ะ ไปทดลองขับได้ที่โชว์รูม MG ค่ะ แล้วก็อีกแคมเปญหนึ่งก็คือถ้าจองในงานจะได้รับแก้วเก็บความเย็นด้วยค่ะ <laughs> ของ
โอเค
MG ค่ะ
แล้วตัวนี้ถ้าเป็นรถก๊าซรถไฟฟ้าจะได้รับก๊าซชาร์จไฟฟ้ามูลค่า 10,000 บาทด้วย
จะได้ใช่ค่ะ ได้ที่ชาร์จมูลค่า 10,000 บาทไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจเป็นรถน้ำมันนะคะ ก็จะได้บัตรน้ำมันฟรี 10,000 บาทค่ะ
โอเคเดี๋ยวไม่รบกวนน้องแล้วนี้ตอนวันนี้คนเยอะเนาะโอเคเดี๋ยวลา
<laughs> ใช่ค่ะ
ไปกับน้องพลอยเลยแล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถดูฟีดแล้วก็ดู น้องพลอยลาก็ได้เดี๋ยวพี่นั่นอีกที
ได้ค่ะถ้ายังไงก็ถ้าสนใจนะคะ ก็ MG ลพบุรีได้เลยค่ะ ไปทดลองขับที่โชว์รูมได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน
ไว้
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณน้องพลอยนะฮะ เป็นเจ้าหน้าที่ ที่ MG ลพบุรีนะฮะคอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับทางด้านเรื่องรถและก็การเงินนะครับ นี่เป็นหลังคาดำนะฮะ ก็ยังไงอย่าลืมนะฮะมีบูธ MG ลพบุรีนะฮะอยู่ที่ Big C 1นะครับวันนี้ถึงวันที่ 7 สิงหาคมนี้นะฮะจองรถในงานก็ได้ แก้วเก็บอุณหภูมิไปเลยนะฮะพร้อมกับถ้าเป็นรถไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งย้ำนะครับรับการ์ดชาร์จไฟฟ้าฟรี 10,000 บาท แต่ถ้าเป็นรถน้ำมันนะฮะรับ บัตรน้ำมันมูลค่า 10,000 บาทไปเลยนะฮะ ก็ได้การตอบรับจากลูกค้านะฮะตอนนี้ก็ มากันเรื่อยๆทั้งวันนะฮะเดินเข้ามาถามแล้วก็มาสอบสัมผัสมาทดลองนั่งแล้วก็มาลองขับนะฮะเอาละฮะเดี๋ยวการไลฟ์สดครั้งนี้เดี๋ยวผมต้องไปก่อนนะฮะเดี๋ยวคราวหน้าจะเป็น อะไรนะฮะสินค้าอะไรเดี๋ยวติดตามกันอย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะฮะในช่อง YouTube นะฮะจะมี ข้อมูลใหม่ๆให้ติดตามกันกดกระดิ่งแล้วก็ Subscribe ด้วยวันนี้ผมโจโจ้ต้องไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ